ก้อย เจ้าโทนไปรถแล้ว
คุณผู้ชมคะตอนนี้เจ้าโทนไปที่ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดใหม่โคกมะลุมนะคะ มาขอโชคขอลาภกับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองนะคะงวดประจำวันที่1มิถุนายน2564นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับเมื่อกี้นะคะแอดก็ได้ทำการไหว้พ่อปู่แม่ย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขไว้นะคะ ก็เดี๋ยวแอดนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปล้วงปิงปองที่ไหเงินไหทองก่อนนะคะ สาธุ ขอพ่อปู่แม่ย่าจงเปิดโชคให้ข้าพเจ้ากับ FC ของข้าพเจ้า ในลูกปิงปองที่ข้าพเจ้าจะล้วงในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ หมายเลขตัวแรกได้แก่หมายเลข7นะคะ แล้วก็มารอลุ้นตัวที่2ไปด้วยกันนะคะ หมายเลขตัวที่2ก็ได้แก่หมายเลข7นะคะ ก็มารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงลุงเปียกเรียกหาเจ้าโทนนะคะ ไม่รู้เจ้าโทนอยู่ตรงไหน หมายเลขตัวที่3ก็ได้แก่หมายเลข8นะคะ ก็ล้วงได้ครบทั้ง3หมายเลขแล้วนะคะ คือหมายเลข778นะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ สาธุ ก็เดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป ขอตัวเลขที่เรือนของเจ้าแม่ตะเคียนทองกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดู ธูปตัวเลขกันต่อนะคะ
นะ แล้วชอบพุทธไปทำในโพรงชอบ
ลุงเปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ในพระพรโพรงเนี่ย
มีคนมาหาหรือยังวันนี้ โทนไปเที่ยวไหนมา
มา ลุกดิ
<laughs> นอนอยู่
ลุก
เดี๋ยวไป ส่องตัวเลขกันก่อนนะคะ
นั่นแมวป่า แมวป่า
วันที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมแอด ขอตัวเลขตรงนี้นะคะน่าเสียดายมากเลยนะคะได้หมายเลข24นะคะ เลขออกไป14ลดแต้มหนึ่ง เดี๋ยวขอจุดนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สาธุ ขอเจ้าแม่ เปิดโชคเปิดลาภให้ตัวเลขขึ้นมาชัดๆแบบว่าไม่ต้องลดแต้มขึ้นแต้ม ก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั้งบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะแอนมองเห็นเป็นเลข53นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวเดียวกันกับแอดหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ เผื่อบางท่านอาจจะมองเห็นตัวเลขแตกต่างกันออกไป ตรงนี้นะคะ แอดมองเป็นเลข53นะคะตรงจุดนี้แต่หมายเลข24ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะคะ2แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นเลข5นะคะคุณผู้ชม แต่งวดที่ผ่านมาแอดเห็นเป็น246เลขก็ออก14น่าเสียดายมากเลยนะคะ
ไปเจ้าโทนไปรถแล้ว
ผู้ชมคะตอนนี้เจ้าโทนไปที่รถแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมเจ้าโทนกันต่อเลยนะคะ
เนี่ยเมื่อวานซืนเนี่ย
ตอนนี้เจ้าโทนกำลังมุดพุ่มไม้อยู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็มารอดูพฤติกรรมเจ้าโทนนะคะ ว่าจะขึ้นรถหมายเลขทะเบียนไหนนะคะ ก็ตรงจุดนี้ก็จะมีรถจอดอยู่2คันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าในงวดวันที่1มิถุนายน2564เจ้าโทนจะไปขึ้นรถทะเบียนหมายเลขอะไรนะคะ เข้าไหมคะ เดินผ่านคันแรกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สงสัยจะไปคันที่2นะคะ ดมแล้วนะคะ มุดเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ตอนนี้อยู่บนล้อหลังนะคะ อยู่ตรงล้อหลังพอดีนะคะ มุดเข้าไปแล้ว จะขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็สงสัยเจ้าโทนจะชอบรถคันนี้มากนะคะ เข้าไปแล้วนั่งอยู่ นานมากเลยนะคะ เดินมาแล้วค่ะ ไม่เอา ไม่เอา ก็สำหรับหมายเลขทะเบียนที่เจ้าโทนมุดในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคือหมายเลข160แล้วก็35นะคะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ
เอาโอเคนะครับ